อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดก็คือหนี้ครัวเรือนไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนี้ เอ็น พี แอล โดยเฉพาะหนี้เสียนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกลัวว่าถ้าเกิดมันมีปัจจัยอะไรที่มากระทบอีกจะส่งผลทำให้ไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ครับ นางสาวจินางกูลโรจนนันท์รองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์เปิดเผยว่าหนี้สินภาคครัวเรือนในไตรมาสที่สามปีหกสี่มีมูลค่าอยู่ที่ สิบสี่จุดสามห้า ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับถึงแม้ว่าความสามารถในการชำระหนี้จะปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล เนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทครับคิดเป็นสัดส่วนสินเชื่อรวมเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สถานการณ์การว่างงานในไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วปีหกสี่มีทั้งสิ้น หกแสนสามหมื่น กว่าคนคิดเป็น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าอัตราการว่างงานต่ำที่สุดนะครับตั้งแต่ที่เรามีโควิดมาอย่างไรก็ดีครับแรงงานใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเด็กจบใหม่นะครับที่เพิ่งจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพิ่งจบมหาลัยมาเกือบครึ่งครับไม่มีงานทำหลายคนนั้นพอพูดถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจก็กังวลถึงราคาสินค้าแพงนะครับจากผลกระทบของวิกฤตรัสเซียยูเครนกระทรวงพาณิชย์เขายืนยันนะครับว่าตอนนี้ราคาบางรายการเนี่ยมันเริ่มปรับลดลงแล้ว นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่ากระทรวงยังสามารถตรึงราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคใน สิบแปด กลุ่มไม่อนุญาตให้ขึ้นราคานะครับเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารสดอาหารกระป๋องซอสปรุงรสน้ำอัดลมนมผลิตภัณฑ์จากนมและอาหารสัตว์เป็นต้น ส่วนสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาขณะนี้พบว่าหลายรายการปรับลดลงมาบ้างแล้วเช่นอาหารกระป๋องลดลงมา สองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้าวสารถุงลดลง สิบสามถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซอสปรุงรสลดลง เก้าถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าลดลง เจ็ดถึง ขออภัยครับ แปดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ซักล้างก็ลดลงประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นเดียวกับอาหารสดหมูก็ลดลงมาแล้วเหลือประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อโลไข่ไก่ก็ลดลงมาเหลือสามบาทยี่สิบหกสตางค์ต่อฟองนะครับน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยก็ราคาต่ำกว่าที่เขาตรึงราคาไว้ก็กำชับให้กรมการค้าภายในนั้นติดตามราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ